นิสัยการทำงานของคนแต่ละ gen ทำงานด้วยยังไงให้รอด วันนี้มาดูกันครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
ต้องบอกก่อนนะครับว่าโลกการทำงานยุคปัจจุบันเนี่ยมีความเปิดกว้างและมีความหลากหลายทางด้านอายุและเจเนอเรชันมากๆ สถานประกอบการต่างๆครับเราไม่ได้หมายความเพียงแค่ออฟฟิศนะครับยังหมายถึงหน่วยงานราชการต่างๆ หรือว่าร้านอาหารครับที่มีการรับสมัครงานองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเขาก็มีการรับคนหลายเจเนอเรชันเข้ามาทำงานมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อก่อนบางองค์กรเนี่ยอาจจะมีวัฒนธรรมนะครับรับแต่คนที่มีประสบการณ์มีอายุมากๆหน่อย หรือบางองค์กรครับอาจจะรับสมัครอยากได้เด็กจบใหม่รุ่นใหม่ไฟแรงเท่านั้น แต่ปัจจุบันครับเราจะเห็นว่าหลายๆสายงานเนี่ยมีการรับคนที่หลากหลายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบางสายงานครับที่อาจจะต้องใช้ประสบการณ์สูงๆ เช่น ผู้จัดการหรือว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเป็นต้นครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นแต่เน้นไปที่ประสบการณ์ครับ คนที่เข้ามาสมัครเนี่ยอาจจะมีอายุ 40-50 ปีขึ้นไปเท่านั้นเลย แต่ปัจจุบันครับ งานแบบนี้เนี่ยก็มีคนที่อายุน้อยๆ 20 ปลายๆ 30 ต้นๆ เข้ามาทำงานให้เห็นกันหลายองค์กรแล้วนะครับ รวมไปถึงบางงานเนี่ยเขาอาจจะเน้นรับคนอายุน้อยนะครับในสมัยก่อน ยกตัวอย่างเช่นงานเสิร์ฟครับที่มันอาจจะต้องใช้แรงเดินเหนื่อยนะครับ ต้องใช้แบบการคิดเร็วๆ การจดจำเร็วๆครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการเปิดกว้าง คนที่มีอายุมากหน่อยก็สามารถเข้ามาทำงานต่างๆ เหล่านี้ได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าสังคมการทำงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราใช้ชีวิตที่ทำงานมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวันอยู่แล้วครับ ซึ่งทำให้สังคมการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ พอมันมีความหลากหลายทางเจเนอเรชันเนี่ยบางครั้งครับช่องว่างหรือว่า gap นะครับของช่วงอายุเนี่ยทำให้เราอาจจะมีconflict อาจจะมีความไม่เข้าใจในเรื่องของการสื่อสารกับคนต่างเจเนอเรชันครับรูปแบบการทำงานนิสัยการทำงานของคนแต่ละ gen ก็ต่างกันด้วย สมมุติเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเราก็อาจจะไม่ชอบหลาย ๆ วิธีการของคนรุ่นก่อนๆนะครับดังนั้นครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยเขามีนิสัยการทำงานเป็นอย่างไร และเราควรจะต้องปรับตัวอย่างไรให้ทำงานกับเขาได้อย่างราบรื่นครับเจเนอเรชันแรก Baby Boomer เอาละครับเราจะมาคุยถึงคน gen แรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ gen Baby Boomer คนเจเนอเรชันนี้เนี่ยคือคนที่เกิดในช่วงปีพุทธศักราช 2489 ถึงปี 2507 ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ตอนที่คนกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็เติบโตมาเนี่ยเป็นยุคที่สังคมครับเพิ่งผ่านช่วงสงครามมา ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็คือสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองทำให้หลาย ๆ จุดนะครับในประเทศเนี่ยมีความเสียหายมีความพังทลายครับเป็นผลกระทบที่มาจากช่วงสงครามยังอยู่นะครับทำให้คนกลุ่มนี้นะครับเติบโตมาในสภาวะที่สังคมเนี่ยมีความยากจนครับเศรษฐกิจประเทศเนี่ยพังทลายทำให้เขานะครับมีหน้าที่ในการฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ครับคนเจเนอเรชันนี้นะครับก็จะเติบโตมากับการหาอาชีพใหม่ๆครับการขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดออม เก็บเงินเก็บทองครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครับให้มีฐานะที่ดียิ่งขึ้นเกิดงานที่มั่นคงครับทีนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเราถึงเรียกคนเจเนอเรชันนี้ว่า Baby Boomer ครับ Baby แปลว่าเด็กแรกเกิดหรือเด็กทารกใช่ไหมครับ Boomer หมายถึงการตื่นตัวการที่คนตระหนักถึงอะไรสักอย่างหนึ่งดังนั้นครับพอมารวมกัน Baby Boomer ก็เลยหมายถึงการที่คนตื่นตัวที่จะมีลูกหรือมีทายาทครับดังนั้นหลายๆประเทศเขาก็เลยออกนโยบายส่งเสริมให้คนมีลูกครับเพื่อให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาทดแทนประชากรที่ขาดหายไปและทำให้ประเทศชาติกลับมาเจริญรุ่งเรืองให้ไวที่สุดนั่นเองครับซึ่งคนเจเนอเรชันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอายุประมาณ50ปลายๆขึ้นไปแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุในยุคนี้แล้วนะครับดังนั้นในสังคมการทำงานเนี่ยหลายๆท่านก็เรียกว่าก้าวไปเป็นผู้บริหารแล้วหรือหลายๆท่านก็อาจจะเกษียณหรือไปทำธุรกิจส่วนตัวกันแล้วครับซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับบางทีอาจจะเรียกว่ากลุ่ม Gen B ก็ได้อีกด้วยครับโดยการทำงานกับคนเจนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะต้องให้ความเคารพครับเปิดหูเปิดตาเปิดใจและรับฟังพวกเขาให้มากๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากมีประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชกโชนครับที่เราสามารถนำเอามาปรับใช้กับตัวเรานำมาปรับใช้ในการเลือกตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้เลยทีเดียวและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับเราไม่ควรไปแสดงออกให้กลุ่มคนเจนนี้ได้เห็นว่าการทำงานหนักเนี่ยเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบจากองค์กรเพราะว่ากลุ่มคนเจนนี้นะครับเขามีความเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นยึดมั่นในอุดมคติครับยึดมั่นในวัฒนธรรมองค์กรว่าการทำงานหนักความทุ่มเทในการทำงานเนี่ยจะส่งผลให้เกิดความประสบความสำเร็จในชีวิตและอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากๆเลยครับคือเราไม่ควรไปแสดงออกให้กลุ่มคนเจนนี้เห็นว่าการทำงานหนักการทุ่มเทให้องค์กรเนี่ยเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบเพราะว่ากลุ่มคนเจนนี้เนี่ยเขายึดถือนะครับยึดมั่นในหลักการการทุ่มเทให้เห็นคุณค่าของการทำงานมากๆครับเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยผ่านในยุคที่ลำบากในยุคที่สังคมมีปัญหาทางเศรษฐกิจมาครับดังนั้นบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่มีโอกาสในการเลือกงานเหมือนในยุคปัจจุบันทุ่มเทเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามมาในภายหลังซึ่งมันต่างกับคนรุ่นเราที่อาจจะมีทางเลือกที่หลากหลายยิ่งขึ้นแล้วก็ยึดมั่นนะครับในหลักการ work life balance มากยิ่งขึ้นทำงานต้องได้ผลตอบแทนต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีฝั่งไหนผิดฝั่งไหนถูกนะครับแต่ด้วยความเชื่อและการเติบโตในสังคมที่ต่างกันครับดังนั้นเพื่อลดคอนฟ lict ลดความขัดแย้งต่างๆที่จะเกิดขึ้นลดความไม่เข้าใจกันของเจเนอเรชันครับ เราก็อาจจะเลือกที่จะไม่ไปแสดงออกในเรื่องเหล่านี้ให้กับพวกเขาได้รับรู้ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่กลุ่มคนเจนนี้ทุกคนเนี่ยจะมีนิสัยการทำงานแบบนี้อย่างเดียวนะครับหลายๆคนถึงแม้ว่าเขาจะเป็น Baby Boomer เขาก็พร้อมที่จะปรับตัวพร้อมที่จะเปิดรับฟังครับแล้วก็ปรับความคิดไปตามคนรุ่นใหม่ถ้าเกิดใครเจอคนแบบนี้ในองค์กรเนี่ยแน่นอนว่าเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยรวมไปถึงบางครั้งเวลาเราทำงานนะครับเราจะเสนอความคิดต่างๆให้กับกลุ่มคน Baby Boomer เนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนครับไม่ใช่ว่าเราไปหักดิบตัดแบบนี้ต้องเปลี่ยนแบบนี้ไม่เอาครับมันล้าหลังมันล้าสมัยนั่นอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจครับทำให้เขาต่อต้านได้เราจะต้องศึกษาความเป็นมาในสิ่งต่างๆที่เขาทำเอาไว้ให้ดีครับเพื่อให้เราสามารถทำงานกับเขาได้อย่างราบรื่นและเกิดทีมเวิร์กที่ดีนั่นเองครับเจเนอเรชันต่อไปคือกลุ่มคน Gen X กลุ่มคน Gen นี้เนี่ยก็จะเกิดในช่วงปีพุทธศักราช 2508 ถึงปี 2522 ครับ โดยปัจจุบันเขาจะมีอายุประมาณ 40 กลางๆ ไปจนถึงเกือบๆ 60 ปีเลย กลุ่มคน Gen นี้เขาเกิดขึ้นมาในยุคที่สังคมมีความวิบวับ เศรษฐกิจและสภาพความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้นครับ จากการมุ่งมั่นครับทำงานหนักของกลุ่มคน Baby Boomer ครับหรือว่าคนกลุ่มคน Gen ก่อนเนี่ยสร้างบริษัทต่างๆ สร้างสายงานขึ้นมามากมายครับ กลุ่มคน Gen นี้ก็จะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีสิ่งต่างๆ ที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเขาได้มากยิ่งขึ้นครับ และเขาก็จะได้เติบโตมาพร้อมกับการได้สัมผัสเทคโนโลยีรุ่นแรกๆ หลายๆอย่างเลยนะครับ ที่เรียกว่าสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือครับ คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่าจะเป็นเครื่องเกมกดต่างๆ รวมไปถึงมีการกำเนิดของเล่นต่างๆ มากมายครับ ให้กลุ่มคน Gen นี้เนี่ยได้เข้าไปเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน BMX สเก็ตบอร์ดครับ หรือว่ายกตัวอย่างครับ ใครนึกบรรยากาศในยุคนั้นไม่ออก ถ้าเป็นอย่างประเทศไทยเนี่ยก็คือบรรยากาศอย่างในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันครับ ซึ่งในไทยเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เข้ามาเยอะครับ แต่เขาก็มีการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นการกระโดดยาง เป่ากบ ปั่นจักรยานเล่นกับผองเพื่อนครับเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ชวนให้คิดถึงมากๆเลย แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่ากลุ่มคน Gen X เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Yuppie ซึ่งคำว่า Yuppie เนี่ยย่อมาจาก Young Urban Professional ครับ หมายถึงพวกคนที่เกิดมาในยุคที่มั่งคั่ง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายนั่นเองครับ และอีกเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยกลุ่มคน Gen X ในหลาย ๆ ประเทศนะครับมีเรื่องของการควบคุมอัตราการเกิดของประชากรด้วย เพราะว่าในยุค Baby Boomer ใช่ไหมครับ คนเนี่ยพยายามมีทายาทกันเยอะ ๆ เพื่อมาทำงานครับ เพื่อมาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและประเทศชาติ จากนั้นครับมันก็เกิดปัญหาตามมา เพราะว่าทรัพยากรหลาย ๆ อย่างในประเทศเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรครับทำให้หลายประเทศมีการออกนโยบายหันมาควบคุมอัตราการเกิดประชากรในยุคคน Gen X ครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยที่มีการควบคุมประชากรให้มีลูกเพียงแค่ 1 คนเท่านั้นครับ ในเรื่องของการทำงานกลุ่มคน Gen X เนี่ยต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลหลาย ๆ อย่างมาจากกลุ่ม Baby Boomer นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นในการทำงาน ความทุ่มเทให้กับองค์กร แล้วก็เรื่องของความจงรักภักดีต่อองค์กรต่าง ๆ ครับดังจะได้เห็นว่ากลุ่มคน Gen X เนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนงานบ่อยครับอยู่กับองค์กรไหนเขาก็จะทำไปยาวๆ แล้วเขาก็จะมีความทุ่มเทมากในชั่วโมงการทำงานนะครับ คือเวลาทำงานเนี่ยเขาอาจจะแทบจะไม่หยิบโทรศัพท์ไม่วอกแวกไปทำอย่างอื่นเลย นั่งจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาทำมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความคิดที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ยึดติดอยู่ในกรอบเหมือนกันครับ รวมไปถึงในเรื่องของการทำงานล่วงเวลาด้วย ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่กลุ่มคน Gen X หลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับ work life balance มากๆ ตอนทำงานตั้งใจจริงครับ มุ่งมั่นทุ่มเทจริง จดจ่ออยู่กับงาน แต่ตอนเลิกงานคือเลิกงานจริง ๆ หลายๆ คนจะเห็นพนักงานในออฟฟิศของเราที่เป็นกลุ่มคน Gen X เนี่ยเลิกงานปุ๊บเขาอาจจะหยิบกระเป๋ากลับบ้านทันทีครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เขาทำงานล่วงเวลาเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องเสนอเป็นผลตอบแทนครับ เพื่อให้เขาสามารถวางแผนแล้วก็แบ่งเวลาการทำงานและการใช้ชีวิตได้อย่างชัดเจน ข้อต่อมาครับกลุ่มคน Gen X เนี่ยเขายังมีความเป็นตัวเองสูง แล้วก็ไม่ชอบพึ่งพาใคร จากการที่เขาเนี่ยมีความคิดที่ชอบความเป็นอิสระ จากการที่เขาเนี่ยมีความคิดที่ชอบความเป็นอิสระครับทำให้บางครั้งการทำงานเนี่ยเขาก็มักจะชอบลุยเดี่ยวเลย อยากจะทำเอง อยากจะแบกรับเอาไว้ทั้งหมดครับ ดังนั้นการทำงานร่วมกับเขาใน part นี้เนี่ยเราก็ต้องสื่อสารกับเขาดีๆครับคอย support เขาแล้วก็คอยบอกเขาตรงๆครับอะไรที่เราอยากจะให้เขา support เรา เพื่อให้การทำงานเนี่ยราบรื่นและไม่มีปัญหาครับ และข้อควรระวังอย่างมากเลยนะครับในการทำงานร่วมกับคน Gen X คือกลุ่มคน Gen นี้เนี่ยจากการที่เขาต้องการความอิสระในการทำงานสูง เขาจะไม่ชอบวิธีการทำงานที่มีความจู้จี้จุกจิกครับไม่ชอบอะไรที่ขั้นตอนเยอะๆมากๆเพราะเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อึดอัด แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยทำงานได้อย่างยากลำบากครับจนทำให้เขาไม่มีความสุขในการทำงานและถึงขั้นลาออกได้เลยทีเดียวครับ ก็จบไป2 generation แล้วนะครับกับกลุ่มคน Baby Boomer และกลุ่มคน Gen X ผมก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะเอาเรื่องราวดีๆของเราเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานครับให้ทำงานร่วมกับคน2 Gen นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดทีมเวิร์กที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ยังเหลืออีก2 Gen ก็คือกลุ่มคน Gen Y และกลุ่มคน Gen Z เรียกว่าเริ่มเป็น Gen ที่เข้าใกล้กับตัวเรามากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นฝากติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน EP หน้านะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวทะยานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์